ครั้งที่สามร้อยเจ็ดสิบหก
พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอาหารปัจจัยของสภาพธรรมะทั้งหลายไว้โดยละเอียด ในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตปัญหาสูตร ข้อหกสิบสอง พระผู้มีพระภาคตรัส มีข้อความตอนหนึ่งว่า แม้ความไม่มีสติสัมปชัญญะ เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ท่านที่กำลังหลงลืมสติคือสติไม่ได้เกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ก็ต้องมีปัจจัยที่จะให้หลงลืมสติ ท่านทราบว่าสติเป็นคุณธรรมเป็นโสภณธรรม มีประโยชน์มาก ทั้งทั้งที่รู้นะคะ จะให้สติเกิด ตามความคิดตามความต้องการตามความจงใจที่จะให้สติเกิดเดี๋ยวนี้ ได้หรือไม่ได้ เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะทั้งหลายเนี่ยค่ะเป็นอนัตตาจริงๆด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า แม้ความไม่มีสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีสติสัมปชัญญะ ควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย การทำไว้ในใจก็คือการพิจารณาธรรมะ โดยไม่แยบคาย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย ควรกล่าวว่าความไม่มีศรัทธา แม้ความไม่มีศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธา ควรกล่าวว่าการไม่ฟังสัทธรรม ซึ่งบางท่านก็อาจจะบอกว่าท่านฟังนะคะแต่ท่านจะทราบได้ยังไงว่าสิ่งที่ท่านฟังเนี่ยค่ะเป็นสัทธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ทรงแสดงหรือเปล่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้การไม่ฟังสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการไม่ฟังสัทธรรม ควรกล่าวว่าการไม่คบสัตบุรุษ ซึ่งท่านผู้ฟังก็อาจจะคิดว่าท่านก็คบสัตบุรุษแต่ว่าทำยังไงถึงจะทราบได้ว่าบุคคลนั้นที่ท่านคบเป็นสัตบุรุษหรือว่ามิใช่สัตบุรุษ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้ การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชาที่บริบูรณ์ ย่อมยังภวตัณหาให้บริบูรณ์ ภวตัณหานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ออกจากภพชาติสังสารวัฏไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าภวตัณหานี้มีอาหารอย่างนี้ และบริบูรณ์อย่างนี้ ความยินดีในภพในชาติเนี่ยค่ะ จะต้องมีต่อไปตราบใดที่อวิชชาที่บริบูรณ์ ย่อมยังภวตัณหาให้บริบูรณ์ อวิชชาคือการไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นการที่จะไปเพียรจงใจตั้งต้นทำอะไรก็ตามนะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าสติเป็นอนัตตา และก็สติปัฏฐานนั้นจะต้องเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติ ขณะนี้กำลังเห็นนะคะ รู้จริงหรือยังคะ ในสภาพธรรมะที่เห็น ที่กำลังเห็นอยู่ ถ้ายังไม่รู้ก็เป็นอวิชชา และก็ยังมีความปรารถนาความต้องการในภพชาติอยู่ ไม่สามารถที่จะละคลายความต้องการในภพชาติด้วยความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้เลย ขอให้ท่านเป็นผู้ตรงว่า ปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏหรือไม่ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องที่จะละความไม่รู้ เพราะฉะนั้นการเจริญอบรมอย่างไร จะทำให้สามารถเริ่มรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ พระผู้มีพระภาคทรงอุปมาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกลงเบื้องบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักๆอยู่ น้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนี้มีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้ แม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย การไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ อวิชชาที่บริบูรณ์ ย่อมยังภวตัณหาให้บริบูรณ์ ภวตัณหานี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านผู้ฟังเห็นประโยชน์ของการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมสูตรนี้ไหมคะ หรือว่าไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย แต่ความจริงแล้วนะคะ ทรงชี้ให้เห็นถึงความละเอียด ของทั้งอวิชชาและวิชชา ว่าอวิชชาก็ละเอียดเต็มไปหมดค่ะ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าไม่อาศัยการมีศรัทธา การฟังสัทธรรม การพิจารณาโดยแยบคาย ก็ไม่สามารถที่จะมีอาหารให้สติเกิดขึ้น ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นการที่สติจะเกิดเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าจงใจจะให้สติเกิดสติก็เกิด แต่จะต้องอาศัยอาหาร ของ การที่สติจะเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้น ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปถึงอาหารของวิชชาและวิมุตติ ซึ่งท่านผู้ฟังก็ควรที่จะได้ทราบนะคะว่าวิชชาความรู้แจ้งและวิมุตติการหลุดพ้นจากอวิชชานั้นจะเกิดมีได้ อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิชชาและวิมุตติว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของวิชชาและวิมุตติ ควรกล่าวว่าโพชฌงค์เจ็ด คำว่าโพชฌงค์ท่านผู้ฟังก็คงจะได้ยินบ่อยนะคะ คือองค์ของการตรัสรู้ ท่านที่ศึกษาเรื่องของการเจริญสมถภาวนาก็ทราบได้ว่าการที่จะให้จิตสงบแล้วก็ละนิวรณธรรมคือธรรมะที่เป็นนิวรณ์ก็ต้องอาศัยองค์ธรรมซึ่งได้แก่วิตกวิจารปีติสุขเอกคตาสำหรับการที่จะให้จิตมั่นคงเป็นสมาธิถึงขั้นอัปปนาที่เป็นปฐมฌานต้องอาศัยองค์คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ฉันใด การที่จะให้ ปัญญารู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็จะต้องอาศัยองค์ของการตรัสรู้คือโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งยังจะไม่ขอกล่าวถึงโดยละเอียดนะคะแต่ว่าจะขาดสติไม่ได้ แต่ที่จะใช้คำว่าโพชฌงค์ได้หมายความถึงโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้นได้แก่สภาพธรรมะซึ่งมีสติ สัมปยุตด้วยวิปัสสนาหมายความว่าเป็นวิปัสสนาญาณะ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า แม้โพชฌงค์เจ็ดเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด ควรกล่าวว่า สติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเป็นเหตุนะคะที่จะต้องอบรมที่จะต้องเจริญเพื่อจะให้ปัญญาเกิดขึ้น รู้แจ้งสภาพธรรมะ แต่ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดไม่ระลึกไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะ โพชฌงค์ก็ย่อมมีไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า แม้สติปัฏฐานสี่เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ท่านที่เข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้ว บางครั้งสติเกิดบางครั้งสติไม่เกิด บางวันสติอาจจะเกิดบ่อย บางวันสติก็เกิดน้อย ที่เป็นอย่างนี้นะคะก็เพราะเหตุว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าแม้สติปัฏฐานสี่เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ ควรกล่าวว่า สุจริตสาม แม้สุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของสุจริตสามควรกล่าวว่าการสำรวมอินทรีย์ ถ้ามีการสำรวมมีการระวังทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จะระลึกรู้สภาพของ ธรรมะที่เกิดในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ก็จะเป็นเหตุให้เกิดสุจริตไม่ใช่ทุจริต พระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้การสำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ควรกล่าวว่า สติสัมปชัญญะ ท่านผู้ฟังชินกับคำว่าสติสัมปชัญญะ และก็เข้าใจความหมายโดยทั่วไปด้วยว่าสติสัมปชัญญะหมายความถึงสติสัมปชัญญะเป็นปกติตามปกติ ไม่ใช่ว่าไปทำให้ผิดปกติ นั่งนั่งอยู่ก็เข้าใจว่าตัวลอยขึ้นไป อย่างนั้นไม่แสดงว่าเป็นสติสัมปชัญญะ แต่สติสัมปชัญญะกำลังนั่งอยู่ ตามปกติ จะคิดจะนึก จะเห็นจะได้ยินไม่คลาดเคลื่อนไปจากสภาพธรรมะที่ปรากฏตามปกติ แล้วรู้สึกตัว ในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ได้บิดเบือนให้สภาพธรรมะ กลับกลายไปเป็นอย่างอื่น เช่นกำลังนั่งอยู่ก็จะให้คิดว่าเหมือนกับลอยขึ้นไป อย่างนั้นไม่ใช่สติสัมปชัญญะ แต่สติสัมปชัญญะต้องเป็นการรู้สึกตัวตามปกติในสภาพธรรมะที่ปรากฏตามปกติ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้สติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะ ควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ถ้าเข้าใจเรื่องการเป็นผู้มีปกติเจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตรงตามลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆ ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะคะ จะไปทำบิดเบือนให้เป็นอย่างอื่นขึ้นมา กลบหรือว่าปิดบังไม่ให้เห็นสภาพธรรมะที่เกิดแล้วปรากฏในขณะนี้ ตามปกติตามความเป็นจริงไหมคะ กำลังเห็นขณะนี้จริงอย่างไร ระลึกรู้ตามธรรมดาตามปกติในขณะที่กำลังเห็นอย่างนี้ นี่คือการพิจารณาโดยแยบคาย ซึ่งเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้การทำไว้ในใจโดยแยบคาย เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ควรกล่าวว่าศรัทธา แม้ศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของศรัทธา ควรกล่าวว่าการฟังสัทธรรม ท่านผู้ฟังมีศรัทธาที่จะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ หรือว่าไม่ต้องการจะรู้ในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ เนี่ยค่ะเป็นเครื่องแสดงว่าท่านมีศรัทธาหรือยัง ถ้ามีศรัทธานะคะ ปกติทางกาย อ่อนแข็งเย็นร้อนของจริง ที่กำลังปรากฏ มีศรัทธาที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏที่เป็นปรมัตถธรรมในขณะนั้น ชื่อว่ามีศรัทธา แต่ถ้าเห็นเป็นอย่างอื่น เข้าใจเป็นอย่างอื่น คิดเป็นอย่างอื่น ที่จะไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ชื่อว่ามีศรัทธาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังก็จะตรวจสอบได้นะคะ โดยละเอียดทีเดียว ถึงอาหารของสภาพธรรมะทั้งหลาย ซึ่งเป็นอนัตตา ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้ศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของศรัทธา ควรกล่าวว่าการฟังสัทธรรม ที่กำลังฟังอยู่นี้นะคะ คือตัณหาสูตร ที่พระผู้มีพระภาคตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลาย เป็นสัทธรรมหรือไม่ใช่สัทธรรม เพราะเหตุว่าถ้าไม่อาศัยการฟังก็อาจจะเข้าใจ อาหารของธรรมะทั้งหลาย เป็นอย่างอื่นไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้การฟังสัทธรรม เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการฟังสัทธรรม ควรกล่าวว่าการคบหาสัพบุรุษ สัพบุรุษ ที่ยิ่งกว่าสัพบุรุษ คือพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงพระมหากรุณาแสดงธรรมะโดยละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะ ฟังธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่คบหาสัพบุรุษ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้ การคบสัพบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตตินี้ มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดหยาบตกลงเบื้องบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักๆอยู่ น้ำนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมยังหนองให้เต็ม ย่อมยังบึงให้เต็ม บึงที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนี้มีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมอย่างนี้ แม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย การคบสัพบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ ข้อความละต่อไปจนถึงโพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ฉันนั้นเหมือนกันแล จบตัณหาสูตรที่สอง ท่านผู้ฟังเห็นว่าเป็นการเจริญเหตุหรือเปล่าคะ ผลคือมหาสมุทรสาครจะเต็มได้เพราะอะไร ถ้าฝนไม่ตกหนักๆ น้ำจะไหลไปตามที่ลุ่มไหม จะยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็มได้ไหม และถ้าซอกเขาลำธารและห้วยไม่เต็ม หนองไม่เต็ม บึงไม่เต็ม แม่น้ำน้อยไม่เต็ม แม่น้ำใหญ่ไม่เต็ม ก็ย่อมไม่มีมหาสมุทรสาคร เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้นต้องเป็นเรื่องของการอบรมเจริญเหตุจริงๆ เป็นลำดับทีเดียว แล้วแต่ว่าท่านยังขาดความเข้าใจขั้นใดอยู่ ท่านก็จะต้องให้มีอาหารของปัจจัยขั้นนั้นเพื่อที่จะได้ยังธรรมะขั้นนั้นให้เกิดขึ้นได้ ถ้ามิฉะนั้นแล้วนะคะ ท่านปรารถนาผลแต่ไม่ทราบว่าผลเช่นนั้นจะเกิดขึ้นได้ เพราะมีเหตุอย่างไร
ปัญหาเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน จะตั้งต้นอย่างไรนั้น ปัญหานี้ดูมันมาสู่อาจารย์นี่มากมายเหลือเกินและอาจารย์ก็ตอบไปมากมายเหมือนกันแม้กระนั้นปัญหานี้ก็ยังไม่สามารถจะยุติลงได้ก็ยังคงมีอยู่ว่าเอ๊ะจะตั้งต้นยังไงการเจริญสติปัฏฐานนี้ก็ผมขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งเขาประจำอยู่ตามสถานีดับเพลิงต่างๆนั้นน่ะเขาสามารถจะรู้ได้ไหมว่าในพระนครนี้หรือว่าในกรุงเทพมหานครนี้ เพลิงจะเกิดไหม้ที่ไหนเมื่อไร นี่เขาไม่รู้เลยครับ แต่เขาก็ประจำทำหน้าประจำหน้าที่เขาอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าเพลิงจะเกิดเมื่อไร แต่เมื่อเพลิงเกิดขึ้นแล้วมีผู้แจ้งมาว่าเดี๋ยวนี้เพลิงเกิดที่นั่น เจ้าหน้าที่เหล่านั้นน่ะ อาจจะจะบอกว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนเวลานี้ไม่ใช่เวลาไปดับเพลิง เขาจะพูดอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะ ต้องไปสู่ที่โน่นซะก่อนไปตั้งต้นที่โน่นซะก่อนแล้วถึงจะมาดับเพลิงที่นี่เขาจะทำอย่างนี้หรือเปล่า เขาคงไม่ทำอย่างนี้แน่เขาก็พร้อมเพรียงกันไปสู่จุดหมายที่เพลิงเกิดนั่นเอง นะครับ เนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ ทีนี้ผู้เจริญสตินี่ก็เช่นเดียวกัน กิเลส นะครับไฟคือโลภะ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ซ้ำเติมเราอยู่ตลอดเวลามันไม่บอกเวลาด้วยไม่บอกสถานที่ด้วยนั่งอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนไม่ว่าที่ไหนที่ไหนแต่ซ้ำอยู่เรื่อยแต่ขั้นผู้ที่เจริญจะผู้จิตเจริญสตินี้ มีความประสงค์จะกำกำจัดไอ้กิเลสหรือดับไฟนี่สักหน่อยหนึ่งนะครับบอกว่าเอ๊ะยังไม่ใช่